ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยไอ เออมันแตกอ่ะ
โอ้ พังเลยทีนี้โอ้
เออคือเนี่ย
เดี๋ยวใส่เข้าไปให้นะอ่า
ย โอ้โห
เดี๋ยวซ่อมให้ นี่พัง
ดูเหมือนว่าเราจะถึงแล้วนะเนี่ย
เอาไปกิน
เอาไปซ่อมคนเดียวเอาไปเนี่ยไป
ดีบ้ากันลาไป
ไปไปไปแล้วเอาไปไป
โอเคโอเคไปไปเออ
แล้ว ไปไปไป
อิชกู
ไม่เก่งเท่าไหร่
กูก็ แต่เป็นแล้วเราจะได้ใจ
สนุกแล้วสิ บีดีปอปอปอเย็น
เย็นเย็นที่ไม่เอาอะไร อย่าแม่ลูกนี่กูจะบีบกันมึงแย่
อ้าวใครช่วยไว้เนี่ยเนี่ย
ดีนะยังไง
อันนี้ไหว
โอ้โห ขอขโมยหน่อยเนาะนี่นี่นี่ปุ้งเชียงมือเราต้องบอก
ไม่ไหวยังตายออกไปนะกดที่ของฉัน อุ้ยทหารมาหลบก่อนปุ้งปุ้ง
ตัวนี้น่าฟันที่สุดในโลก เมื่อไหร่กูจะได้กินวะ
Skibidi skibidi down.
อุ้ยทางออกมันอยู่ตรงนั้นอ้าวอะไรอ่ะ
กิบดีปอปอปอเจ็ด
กิบดีบูไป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 
เออ
อย่าไปสนใจขวางนะจะแบบว่า
นี่ไงการของแท้ของฉันถ้าแกไม่อยากรอดอ่าฮ่าฮ่าฮ่า
พังทลาย เออ
เมื่อไหร่อ่ะไปแล้ว
ทำไมพูดอีกอ่ะฮะอ้าวอุ้ยทำไมพูดโอ้ยเชี่ย
ที่มันเป็นขโมยผู้พอผู้บดผู้
นี่โอ้ฉันต้องรีบไปแล้วนี่หว่าเอาไปไปหนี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 
จะเต็มคุย
มาฉันฝึกมามาจากแกก็ไม่รอ
อ่าระเบิดเฮ้เฮ้เฮ้ไหนอ่ารอดแล้วนึกว่าจะไฟไหม้ไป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 
แกฉันจะปาดคอ
พี่มา
เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยเฮ้ย
ดีซีบีดีซีบีดีเอ้ยซีบีดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำฉันแก
ฮ่าฮ่าฮ่าตัวแข็งดิ
โอ้โหหัวระเบิดไปไปไปกันป่านะฮ่าฮ่าฮ่า
ห้าข้าวิ่งเข้าไปก่อนนะเว้ย
โอ้ ไม่ไม่ไม่รอใครเลยนะ
เร็วๆแกมา
นี่เหรอฐานทัพพวกมันอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยไม่น่าดู
อ๋อจากห้องทดลองโอ้โห อะไรวะเนี่ยกองกองกอง อ้าวใครแทงวะเนี่ย โอเคโอเคไหนขอดูก่อนนะ
ยี่มันขึ้นอะไรครับเนี่ยสมุดอะไรครับเนี่ยโอ้ปิดไว้
ไทเกอร์แมนฮะ
ได้ได้ได้
โทษนะเพื่อนมันต้องจำเป็นอะ